สวัสดีครับ วันนี้เรามากินกันที่ฟินซูชินะครับผม วันนี้เราเป็นข้าวหมูผัดซอสเผ็ดอีกเช่นเคยนะฮะ กับน้ำซุปมิโซะนะครับ นะฮะ ลองเติมน้ำซุปมิโซะก่อนเลย อร่อยเหมือนเดิมฮะ
มาทานด้วยกันกับน้องพีนะคะ
ครับผมบ๊ายบายครับมากินด้วยกันเยอะๆนะครับ
ส่วนเมนูของพี่ชมพู่นะคะ ข้าวหน้ากุ้งทอดนะคะ ส่วนของพี่โอ
น้ำ น้ำซุปนะครับ ขึ้นแว่นเลย